Two, one. Break the crap.
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Sleeping Dogs นะครับ ถ้าถามว่าวันนี้ผมมาทำอะไร ผมก็มาเล่นป่วนเมืองเฉยๆนะ แบบเล่นให้ตำรวจจับอะโอเคนะ โอเค อืม ไป เฮ้ยโอ้ทีอืมไปกับกูหน่อย ไปไปไป ไปไป ลากไปลากไป ฟัสอืมไม่เป็นไรอะ อืมต่อยผู้หญิง ต่อยผู้หญิงคนแก่และเด็ก นั่นคืออาชีพของเรา อยู่ดีๆก็ได้เงินฟรี ขอรถคันหนึ่ง นี่ เอาคันคันนี้ เลย อืม รถตู้อะไรเร็วขนาดนี้ เฮ้ยเอ้ยจะอุ้ยชน บึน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  บึน บึนบึนบึน อืม ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึง อืม อุ้ยจุ๊บโอ้โห โอ้ บินเป็นกังหัน วิ่ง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  ลาลาลาเฮ้ยแท็กซี่ อืม เราจุดธูปไหว้พระ พระ ตึง ตึงตึง อืม เราเป็นคนรักศีลธรรม เรารักศีลธรรม โอ้ ทำไมไม่มีตำรวจเลย วิ่ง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  ปึ๊บปึ๊บ โอ๊ย ออกมา เอ้า กดผิด อืมเฮ้ย ทำไมมันไม่ใส่หมวกกันน็อก อือหือ สตาร์ทเครื่อง อือหือ มองไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้ดิน วิ่ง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 อะไรชมพูชมพู ลูกทีบเสี่ยวลิมยี่ ไปไป เฮ้ยอือไอ้นักเลงนักเลงเหรอ เฮ้ยไอ้ไอ้นักเลงไอ้นักเลง เอ้ยอืออือสุดยอด อืออืออือกูจะจะหยิบมัน ทำไมโดนทุบ เอ้ากดไม่ทัน โอ้ย โหดอะโหดโหดนะโอ้ย โอ้ ตก อืมอืม โอ้โห ตายแล้ว อืมอืม มาเซลลิมยี่ อืมในเงิน ไป ไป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 เกิดเพื่อนแล้วเฮ้ยโอ้โห ไอหัวโล้น โอ้ย ลงสะพานไป ไม่ลง ทีนึง อีกสักที อ๋อ
Extra fresh duck. You want fresh duck?
อารมณ์ เอาบะหมี่ชาม
I'll take some, thanks.
บะหมี่ชาม อืมเอา มันมา
What did I tell you?
สิบห้า บาท
You look like a new man.
อืม ไม่กินนานจังอืมทิ้ง ไม่ไม่ ไม่อร่อย
That's not nice.
ไม่อร่อย เอา ลุงขัดขืน
Whoever sent you, I can pay you more.
ลุงขัดขืน นี่เจ็บไม่ดู ก็ยังไม่มีตำรวจมาจับ ตำรวจ ต้องการตำรวจ ที่เพรถพัง เออมาแล้วตำรวจมาแล้ว มา ทางตามทันเอ้ยมันยิง อี ตำรวจกล้ายิงประชาชน เอ้ยเอ้ยกดผิดอ้าวโดนจับ สวยแววแล้วแต่ ไปไป
冇你謀殺啦嗱，Crazy person.
อุ้ย ปึ๊บ มันคือท่าอะไรอุ้ย รถคัน อืม นี่
I used to own seven cars in this lot. Now I work here.
มา
Never invest all your money into Mencius.
จอด จอด
Trust me.
ทิ้งรถไว้กลางถนน เข้ามาดูหลังรถ อ่า ปุ๊บวิ่ง บีบแต่ เคลียร์กันหน่อย อืม อ๋อ นะ โชว์โชว์กี่โชว์อะไรโชว์อะไร
Hey, what can I do for you?
เฮ้ยเปลี่ยนรถ คันนี้
You go enjoy yourself.
อ่ะ เร่งเครื่อง อืมเร่งเครื่อง โชว์การขับรถ นี่ ขอขับรถได้ดีที่สุด เป็นตำรวจ ใครทำอะไรเราก็ไม่ได้ เอ้า ไป ชนให้น้อยที่สุด เอ้า สองทีแล้ว ไง อุ้ยสามที สามทีเองสามที ดิฟ มันดิฟไม่ได้ อ่ะ อู้สี่ ห้า ชนไม่เกินสิบครั้ง เฮ้ย อืมไม่โดน มาแล้วห้าแล้ว อืมไปไหนไม่รู้ โอ้ยห้าแล้ว อ่ะ อืมรถจะเจิน เฮ้ย เปิดได้ช็อตกัน โอ้ยสุดยอด อุ้ยมีช็อตกันหลังรถ ไม่รู้ อืม ไม่ว่าใครใครอีอย่างเท่ อืมคันนี้ มอเตอร์ไซค์ขับยาก ว่าเราชนเยอะ เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย มันบอกว่างานกาชาด เอ้ย เอ้ย ฟุบฟุบ โอ้โห อย่างเท่ เฮ้ยนี่ล่ม ยิง หนีหนีก่อน หนีแล้ว เฮ้ จะตายแล้ว เร่งเครื่อง เร่งเครื่องเร่งเครื่อง มันละ เออต่อไป ลง อืมเติมลูก ทิ้งเลย แล้วใหม่ เดี๋ยว รถคันนี้สวย งัดรถ ไป รถคันนี้มันช้ามาก เร่ง เร่งไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวดูหน้าโอ้เลือด
Hey, what can I do for you?
อื อ รถคัน มา
Don't go too crazy on this one, Wei.
มา ต่อแค่นี้ หลังรถตำรวจมักจะมีปืนเสมอ อ่ะจอดกันอีกแล้วไม่เป็นไร เตะเสี่ยวหลิมยี่ ทำแบบเมื่อกี้เท่ดี เอาใหม่เอาใหม่ มอไซค์ขันหนึ่ง ไอ้ ชนชนเข้าไป เอ้าตำรวจจับอีกแล้ว อืมอืมอ๋อ โชว์ยกหน้าโชว์ยกหน้า โอ้ ไม่ได้ นี่ อย่างเท่ อ้าวรถจะขับไม่มี ฆ่าตำรวจ ขโมยรถ ต้องไปลุง ไปลุก อืมอืมมีรถตำรวจ ไปไป โอ้ เอออย่าอย่าอย่ายังไม่ได้จะคิด ว่างานหนัก โอ้ย เครื่องแล้ว เฮ้ยโอ้โห รีบ ลุงตำรวจรีบ โอ้ ลุงตำรวจจะจับผมเลยผมไม่ได้ทำอะไรผิด เรา ทำแบบเท่ๆ ไปยิง อีกคันเอ้า อย่างเท่ ชอบชอบ ผมว่านั่งรถมอไซค์ จะยิง โอ้ อือหือเป็นชุด ดูตำรวจ รถมันขึ้นไม่ได้ ชิบหาย ไปไปไป โอ้ขึ้นไปขึ้นไป ไม่มีรถ เฮ้ยโชคปาฏิหาริย์ เฮ้ยทำให้ขึ้นไม่ได้ อี เกมอะไรไม่รู้ รถไม่ได้ คันนี้ ต้องคันนี้เลยรถกันกระสุนแน่นอน นี่ชนตำรวจ อ่ารถกันกระสุน ชนอืม อีกที ทำไมรถมันช้าๆ เฮ้ยแง่แง่ชน เราหลบพ้นแน่นอน ยังจะต่อมาอีก ชนให้หมด โอ้ ไป ตามมันไม่ทันหรอก ก็ซอก โอ้โหยังจะตาม อืมอืมเพลงมัน ไป อ๋อ เฮ้ยหลบพ้นสุดยอด นี่ ตำรวจไม่จับอ่ะ รีโหลด โหลดจะหมดแล้ว
Not sure.
โง่
What kind of temple is this again?
พระพระเร็ว พระเร็วเหรอ พระเร็วใช่ไหมพระเร็วเหรอ นี่พระเร็ว เขาไว้ อ่าปีนเข้าวัด อ่ะภารกิจทำซะหน่อย โอ้โห โอ้โห เข้ามา โอ้ยังเก่ง หัวแตก เราก็ไม่ใช่อ่อนๆ อือหือ อือหือเก่งเหรอ เก่งเก่งเก่งใช่ไหม เก่งนักใช่ไหม โอ้ย เก่งนักใช่ไหม สู่ขั้นโหดแล้ว นี่ ลงไป อ่าหายไปเลย มนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์ อืมอุ้ย อืม ว่าเรา ใช้สูตร อือหือ จับยิบมันวะ นี่ เออไม่ไหว ไม่มีอยู่ เฮ้ย ปล่อยฟ้าก่อน ปล่อยฟ้า ธรรมะธรรมโม อะไรพระ พระจีนเหรอ พระจีนใช่ไหม สุกไม่น้ำเวทีน้ำเมาโอ้ย มาแล้ว โอ้ยโอ้ แทบแตก เฮ้ย ทำท่าอะไร เมื่อกี้ทำท่าอะไรโอ้ โอ้ ว่าเรามันโจมตี หัวเม่ง หัวเม่ง โอ้โห เตะเตะพระโชว์ โอ้ย พระเก่งจัง โอ้ยโดนเตะหัวอีกแล้ว เตะมันดิ นั่นไง อืมว่าแล้ว ตัวเดียวเนี่ยมันเก่งจังเออนะ อีกตัวนึง พระ องค์นี้พระหนุ่มโอ้ยโอ้โหก็ยังเก่งไม่แพ้ ต่อย นี่ยังว่างยังว่าง โอ้ย ตายซะดิ เอามองเอามอง จะไปจะ แบะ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 โอ้ อ่า โอ้ยโอ้ย อืมบอกจะทำซะหน่อยอันนี้ก็นานไป ภารกิจ นาน โหต่อยกันจนดึก ดึกดื่นแล้ว อืมโชว์เทพ โชว์เทพ โชว์เทพโอ้ย โชว์เทพ โอ้ยเมื่อกี้โดนอะไร อุ้ยโดนลุม หนีสิ อุ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่ไหว โอ้ เอ็น ไฟ ทำไม หน้า อะไรไม่รู้ฮะแต่เวลผมเต็มแล้ว เพลง ดูอัปเกรด เกรดอะไรดี เอ้ยกระโดดเท มาก โอเคฮะ อืมน้ำโม น้ำโมอืม ทิปเช้า อ๋อ อ๋อ เร่งเครื่อง จันน่าโห สุดยอด กดใต้ถัง มา โอ้ย กี้โดนอะไร ลูกเตะเสี่ยวลิมยี่ เดี๋ยวรอแท็กซี่ แท็กซี่ เอาให้มันพากลับบ้าน โอเค ไปไปไปเย้ เฮ้ย ตรงข้ามนั้นโอ้โห ไม่เป็นไร มันมีแต่พวกลุงลุง อือตี ตีตี เฮ้ยรถ มาถึง ไปไป
Wait, you okay, man? You look like someone took a shit on your face.
ผลไม่มีซับ
Jackie, I'm, you know, I'm just a little frustrated, stuck being Winston's.
ผมว่าสกิปไปเลย เพราะผมมาทำภารกิจ
Where'd you get the van?
ก็คลิปนี้
My uncle's a chop shop around the corner.
ก็ขอจบแค่นี้
Call it a pre-stolen ride.
จบที่ฝัก
I'm thinking I'm gonna get a steady girlfriend.
จบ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 เท่า
Oh, yeah?
นี้
What do you think of Jiu Mei?
จบแล้ว
You're not worried that she doesn't want to talk to you?
จบจบ
Hell no. If I let that stop me, I never.
จ บจบจบ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ บ๊ายบาย